สำหรับวันนี้นะครับ เคเจ ก็จะมาสอนเพื่อนๆแล้วก็น้องๆนะครับสำหรับคนที่ยังว่ายน้ำไม่เป็นนะครับ ก็ ค่อยๆมาฝึกทีละ step ดีกว่าสำหรับใครที่อยากจะว่ายน้ำเป็นนะครับ หรือว่าถ้าเผื่อ อ่า <laughs> จะสูงเข้ามาทำไม ถ้าเผื่อเราจะว่ายเพื่อออกกำลังกาย ก็ควรที่จะว่ายให้เป็นท่าให้เป็นหลักการนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ายแล้วสำหรับที่จะต้องเอามาใช้ในชีวิตประจำวันช่วยชีวิตตัวเองนะครับ ก็ควรจะอ่ามี มีเบสิกไว้นิดนึงก็ดีนะครับสำหรับคนที่ จะว่ายเพื่อที่เอาไว้ช่วยชีวิตตัวเองเวลาจมน้ำเวลาตกน้ำนะครับ ไม่ยากทำยังไงก็ได้ให้ตัวลอยขึ้นมาเหนือน้ำนะครับ หรืออาจจะเริ่มแรก ๆเลยเนี่ย ก็ฝึกเริ่มกับจากการกั้นหายใจนะครับ เริ่มจากการกั้นหายใจก็คือ อ่ะเรามาดู ติด โอ้ย นะครับ ก็ กั้นลมหายใจอ้ำปากนะครับ แล้วก็ฮึบทำไงก็ได้ให้ตัวมันลอยนะครับ
ลาวเอ้ย
นี้ก็คือ เราไปฝึกยังไงก็ได้นะครับ ให้ตัวมันลอย ถ้าเผื่อตัวเราลอยได้แล้วเนี่ย ต่อไปอะไรก็จะไม่ยากแล้วนะครับ ก็คือถ้าตัวลอยได้ แล้วเดี๋ยวมันก็จะเป็นไปตามปกติอัตโนมัติเลยนะครับ และส่วนสำหรับคนที่อยากจะว่ายน้ำเป็น ที่ฝึกออกกำลังกายนะครับ แรก ๆเลยเราเนี่ยให้ อย่างแรกเลยไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ตีขาอย่างเดียวครับ ตีขายังไงก็ได้นะครับ ให้ขามันอยู่เหนือน้ำและพยายามจะตีให้น้ำมันแรง ใช้ข้อเท้าสะบัดนะครับ ข้อเท้าสะบัด เรื่อยๆนะครับทำอย่างนี้นับไปประมาณ ยี่สิบ ครั้ง แล้วก็พักก็ได้ ช่วงแรกๆอย่าหักโหมนะครับ แล้วก็ทำต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะเริ่มตีขาแข็ง ให้ตะคริวไม่กินอ้อลืมบอกนะครับ ก่อนที่เราจะว่ายน้ำทุกครั้งนะครับ ให้ยืดเส้นยืดสายก่อน ก็คือให้ตีขาแบบนี้ก่อนลงสระนะครับ แล้วก็ ฝึกขานะครับ เอาพาดไว้กับขอบสระ นะครับ ให้ตึง แล้วก็ ฝึกไปเรื่อยๆอย่างนี้ สลับกันสองขาแล้วก็นับไป เนี่ยนะครับ ทำให้ขามันตึงให้เส้นมันยืดนะครับ แล้วตะคริวจะไม่กิน ทำให้ถูกลักษณะนะครับ ถ้าถูกลักษณะก็ ไม่เกินสองเดือนก็ว่ายเป็นแล้วครับ วันนี้เราจะมาท่าฟรีสไตล์ก่อนนะครับ ฟรีสไตล์ก็อย่างที่บอกตีขาไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมา ดู step ต่อไปกันนะครับ วันนี้เอาตีขาให้ได้ก่อน ฝึกไปเรื่อยๆนะครับ ฝึกจนชิน ขยันฝึกเดี๋ยวก็ได้เองนะครับ วันนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย